สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับไกด์ Pokémon Violet นะครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กันใน part ของการจับ Legendary รองนะครับผม นั่นก็คือการจับเทพรองทั้ง สี่ ทิศนั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาจับตัวที่ สาม กันนะครับผม นั่นก็คือเจ้า Wo-Chien นะครับผม วอ Wo-Chien วอ นั่นแหละ คือน้องจะเป็นน้องหอยทากนะครับผม ซึ่งน้องจะอยู่ ทิศตะวัน ออกเฉียงใต้ อ่า ตรงนี้เป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะ นี่อยู่บริเวณแถวนี้เลย นี่ วันนี้เราจะมาจับการไป ตัวที่สาม อ่า เดี๋ยว เราเริ่มที่ใกล้ๆก่อนแล้วกันนะ ก็บริเวณ บริเวณตรง โอเค ตรงนี้ ไป ใกล้ๆเราเลย นี่ขึ้นไปบนนี้ก็น่าจะเห็นแล้วนะ ตัวที่สามแล้ว นี่อยู่ตรงนี้เลยอันแรกจับเลย เรียบร้อย <laughs> ง่ายดาย มาถึงก็เจอเลย อันที่หนึ่ง เป็นสีม่วงนะรอบนี้ โอเค เรียบร้อยอันที่หนึ่งไปเดี๋ยวเราไปอันที่สองกันต่อเลย อันที่สองเดี๋ยวผมจะวาร์ปมาตรงนี้ โอเค แล้วก็อันที่สองจะอยู่บริเวณแถว เดี๋ยวผมซูมเข้าไปอีกนิดนึง แถวนี้ นี่ แถวนี้เลย ขึ้นไปข้างบนนี้ ปึ๊บ ฟึบ นี่ อันที่สอง โอเค เนี่ยดูสิ พอ พอเวลาหาตอนกลางคืนอ่ะ แบบมันดีมากเลยนะ แนะนำให้แบบหาตอนกลางคืนนะ มันจะเห็นแบบชัดเจน ไป อันที่สองเรียบร้อย ต่อไปก็อันที่สาม อันที่สามเดี๋ยวผมจะวาร์ปมาตรงนี้ แล้วก็ดาบจะอยู่บริเวณ แถวนี้ โอเค ขึ้นที่สูง <laughs> เพื่อความไม่ลำบากของเรา นั่นไง เห็นมาแต่ไกลเลย อันที่สาม ใช่ไหม อันที่สาม ถูกแล้ว อันที่สาม นี่ เรียบร้อย โอ้ รอบนี้ง่ายเนาะ รอบนี้ง่ายนะ มันจะมีอันพีคให้เราไหมเนี่ย ไปอันที่สามเรียบร้อย อันที่สี่ อันที่สี่ เดี๋ยวผมจะวาร์ปมาตรงนี้ แล้วก็ดาบจะอยู่บริเวณแถวนี้ นี่ โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ มันล็อกไปนู่น อ่ะ เดี๋ยวผมมาร์คตรงนี้แล้วก่อน ก่อนแล้วกัน ไป พยายามขึ้นที่สูง ฟึบฟึบฟึบ โอ้ มี ที เอ็ม ให้ด้วยตรงนี้ ขอบคุณครับ นี่ อันที่สี่ อุ้ย รอบนี้เจอง่ายมากเลยอ่ะ อันที่สี่ ขอบคุณครับ ไป ต่อไปอันที่ห้า อันที่ห้าจะอยู่บริเวณแถวนี้ แถวนี้ มันไม่น่ามีให้วาร์ปนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาบินไป ก็ ก็ตรงนี้ โอ้มีคนตัวมีอะไรบ้างนะ อืม อยู่แบบแค่ว่านะก่อน อืม อ๋อนี่ไอ้ใช่โอ้ย นี่นะ อยู่ตรงนี้ นี่นี่อยู่นี่ <laughs> เจอแล้วเจอแล้ว โอเค อันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อันที่ห้าใช่ไหม โอ้โห มา อันที่ห้าเรียบร้อย ไป อันที่หก อันที่ห้าอยู่ตรงนี้นะ อันที่หกอยู่ตรงนี้ โอ้ ไม่มี ไม่มีวาร์ปให้เราเลย ปุ๊บ ติดกดหนึ่ง ไม่ไม่ใช่สี่ห้าไม่ได้เลย คือบนอะไร นี่อยู่ตรงนี้ อันที่หก <laughs> อย่างรวดเร็ว ถ้าเราไม่ติดอันนั้นนะ เราจะแบบทำ speedrun ได้เลย อันที่หกไป อันที่ เจ็ดต่อ โอเค อันที่เจ็ดอยู่ตรงนี้ บริเวณนี้ โอเค เดี๋ยวผมว้ามานี่แล้วกัน เอ้ย ไม่ดีมั้ง จริงๆเราล่อนไปน่าจะง่ายกว่านะ ไป เนี่ย จริงๆเราล่อนไปจากตรงนั้นน่าจะง่ายกว่า อืม ชุบ อยู่ไหนเอ่ย ต้องมองจาก อ๋อ นู่นไง เห็นไหม ถ้าเป็น ถ้าเป็นตอนเช้ามองยากนะ ผมว่า คือแบบมัน มันไม่ฟุ้งฟริ้งอ่ะ ไป อันที่เจ็ด อันสุดท้าย อันที่แปด อันที่แปดจะอยู่บริเวณแถวนี้ นี่ มา วาร์ปมานี่เลย ระหว่างวาร์ปกับบินมาเมื่อกี้อันไหนเร็วกว่ากัน ไปโลด ไปโลด โอ้ ที เอ็ม ขอบคุณครับ โอ้ ท่านี้ด้วย แวะ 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 เก็บของ เก็บของ Area โฟร์ นี่ อันสุดท้ายอยู่นี่ เรียบร้อย ไป น้องหอยทาก น้องหอยทาก เรียกยากมากเลยนะ เทพอะ มันแล้วก็ ดันอยู่ตรงนี้ มาร์คดันไว้ก่อน แล้วเราก็มาทางนี้ น่าจะเร็วกว่า เพราะทางนู้นมันต้องปีนอะ ปีนป่าย ไป let's go ถึงแล้ว แนะนำให้ save ก่อนนะครับผม <laughs> ก่อนที่จะตี ไม่งั้นเดี๋ยว เราอาจจะต้องเริ่ม ไม่งั้นมันจะต้องรอหนึ่งชั่วโมง มา เปิดเลยครับผม อันนี้คือทำอะไร อู้ มาแล้ว นี่ อืม อ๋อ ตรงนั้นเป็นตาเหรอ อืม เหมือนเทพโบราณเลยนะ มันคือเทพโบราณใช่ไหม ปลายลำ อ๋อ แล้วก็น้องนะ น้องจะเป็น ธาตุดาร์ก แล้วก็ ธาตุพืชนะ น้องจะแพ้ไฟ แพ้น้ำแข็ง แพ้ fighter แพ้พิษ แพ้บิน โอ้ แล้วก็แพ้แมลงคูณสี่ เอาเดี๋ยวนะ น้องไม่หลับเหรอ แล้วก็แพ้ fairy ถ้าไม่หลับแบบนี้ลำบากผมแล้วเนี่ย ไม่งั้นผมต้องเอาสายฟ้ามา โอเค โอเค เดี๋ยวผมวิ่งก่อน เอ้า วิ่งบ่ได้ มันวิ่งไม่ได้นี่ใช่ไหม งานงอก หลับไม่ได้ วิ่งไม่ได้ โอเค อ่า เดี๋ยวนะ ตายแน่เลย อ๋อ แต่น้อง แต่น้อง แต่น้องชนะสายฟ้ากับน้ำอยู่นะ แล้วก็ชนะพืชด้วย โอเค ได้ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะ เราต้องลองดู Thunder อ่า โอเค อืม โอ้ ตีแรงนะเนี่ย เอาไงดีอ่ะ ตายไหมเนี่ย กลัวน้องตายจังเลย คือน้องอ่ะ มังกรตีหนึ่งเหรอ ถ้ามังกรจะตายเลยนะ ธาตุไฟ คือธาตุไฟน้องแพ้อีก normal ก็ปกติ ตายไหม ไม่ตายหรอก เปี้ยง สวย ได้อยู่ อุ้ย เจ็บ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  มา จับเลยดีกว่า อืม รอบนี้จับกับบอลอะไรดี จริงๆอ่ะน้อง น้องเป็นพืชใช่ไหม เลเวลแต่เลเวลมันก็ห่างกันเยอะอยู่นะ อืม อันนี้ก็ได้นะ พิษเบา มอนพิษแมลง โอเคไป ไม่ได้หรอก อุ้ย ไม่น่าพูดเลย เฮ้ยน้องฮิว ไม่นะ ถึงจะฮิวเบาก็เหอะแต่มันก็มีผล ทำให้เรายิ่งจับยากเข้าไปใหญ่มา อื้อหือ ประเด็นคือน้องไม่หลับนี่แหละ มาโอเค ลูกที่สาม อือหือ ไม่ได้การแล้วผมว่า จะตายเอานะแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวนะนะเราฮิวก่อนแล้วกัน ฮิวก่อนโพชั่นปุ๊บ โอเค โอ้โห พอเราฮิวเสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนท่าทันที มา ลูกที่สี่อื้อหือ เอา physical ใช่ต้องติดดิ ไปลูกที่ห้า อือหือ หลุดอย่างไว โอเคยังติดชาอยู่ไปลูกที่หก ปิ้งโอ้โห เราตีเลือดมัน หนีแล้วมันก็ดูดเลือดไปอีก เยี่ยมไปเลย ผมกลัวตีตาย เอาโอเค ปิ้ง อือหือ มาทำให้อยากแล้วจากไป ไป Timer Ball หลายลูกแล้ว ปิ้ง เรียบร้อย โอเค เย่ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ พูดไป อัพเข้าโปเกเด็กเรียบร้อย เย้ตัวสุดท้ายผมก็จะครบ สี่ร้อย แล้วครับผมทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว อี พี หน้านะครับผมเราเหลือ Legendary รองนะครับผมตัวสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย